วัฒนธรรมไทยอยู่ในอันตรายหรือไม่มาพบกับงานที่จะชวนให้คุณตอบคำถามนี้ด้วยตัวเอง กรมประชาสัมพันธ์ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงาน สืบสานวัฒนธรรมไทย รวมใจลอยกระทงประจำปี 2568 ในวันที่ 3-5 พฤศจิกายน 2568 เวลา 10-22 นาฬิกา ณ กรมประชาสัมพันธ์ ซอยอารีสัมพันธ์กรุงเทพงานครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการร่วมสืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีไทย เท่านั้นแต่ยังเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้ทรงเป็นองค์ อัคราภิรักษ์ศิลป์ผู้ปกป้องและส่งเสริม ศิลปวัฒนธรรมไทย ให้คงอยู่ตลอดกาลแต่ที่น่าสนใจคือ งานครั้งนี้มีกิจกรรมที่อาจทำให้คุณต้องคิดมากกว่าที่เคยเช่นการชวนแต่งกายผ้าไทย ทั้งครอบครัวมารวมลอยกระทง ซึ่งอาจเป็นเรื่องที่บางคนรู้สึกไม่สะดวกแต่ก็เป็นการส่งเสริมวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง หรือการลอยกระทงใส่ใจสิ่งแวดล้อมที่อาจทำให้บางคนรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากแต่ก็เป็นการรักษาธรรมชาติที่สำคัญ นอกจากนี้ยังมีการจำหน่ายสินค้า คุณภาพมากกว่า 200 ร้าน รวมถึงสินค้า OTOP และร้านค้าธงฟ้าที่ช่วยสนับสนุนชุมชน และผู้ประกอบการไทยอีกด้วย และนี่คือส่วนที่สุด ยอดวงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์จะเล่นเพลงสดให้ฟัง พร้อมกับกิจกรรมสำหรับเด็กๆ เช่นเล่นบ้านลมรถรางและเครื่องเล่นต่างๆ ที่จะทำให้เด็กๆ มีความสุข และเรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย ในบรรยากาศที่ปลอดภัยงานครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การลอยกระทงแต่เป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทย รวมใจกันรักษาสิ่งแวดล้อม และสร้างความสุขให้กับครอบครัวทุกคน จึงอยากถามคุณว่า คุณคิดยังไงกับการสืบสานวัฒนธรรมไทย ในยุคปัจจุบัน มาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์ได้เลย